ท่อแอร์ตันนะครับ ครับ น้ำ ผมเอาใช้เชือกแหย่นะครับแหย่รู นี่ครับนี่ครับมีน้ำไหลออกมาเต็มเลยครับนี่ครับ เอาถุงรองนะครับ โอ้ นี่ครับถ้าท่อแอร์ตันเราก็ ถอด ทำเองได้นะครับ มันก็แค่ดึงสายตัวนี้ครับดึงสายตัวนี้ออก นะครับดึงสายตัวนี้ออกนะครับผมลองเป่าดูแล้วตัวนี้ไม่ตันนะครับ นี่ผมก็เลยเอาเชือกตัวนี้ แหย่เข้าไปดูนี่ น้ำไหลออกมานี่ครับ ตามเรียนเลยครับ ครึ่งขัน แล้วก็มีตะกอนมีอะไร เต็มไปหมดนะครับ นี่คือสาเหตุของ ทำให้เกิดน้ำ ขังแล้วก็มีน้ำหยด ออกจากช่องพัดลมแอร์ตรงนี้ พัดลมแอร์นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าก็ ผมก็จะมาถอดตัวนี้ดูนะครับ ตอนนี้ เอาแค่นี้ก่อน ก็จะประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับนี่ครับสาย จะมีล็อกมันอยู่เราก็ยัดเข้าไปเลยครับ เรียบร้อย แล้วก็ จะมีตัวนี้นะครับ ตอนถอดไม่ได้ถ่าย ครับ ยัดใส่เข้าไปรูเดิม โอ้ ตรงนี้มันก็จะมีนะครับนี่ครับ ตัวนี้กับตัวนี้ ผมแล้วก็แปะไปเหมือนเดิม กดหน่อยแล้วนี่ครับ จุบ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  เห็นครับ เรียบร้อย เดี๋ยว นะครับ เป็นนั้นเสร็จครับทีนี้ก็จะมาทำความสะอาดนะครับ